อยากให้มันเป็นพื้นที่เรียนรู้ อยากให้เด็กรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันพร้อมที่จะสนับสนุนการรู้ของเขาทุกรูปแบบ จริง ๆ แล้วเขาชอบแบบไหน ทั้งตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์เด็กๆ แต่ก็คิดว่า พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่ รับฟังแล้วก็เติมเต็มเด็กๆ
พาผู้เรียนเนี่ยไปมีประสบการณ์ตรงกับพื้นที่ ผู้เรียนได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ให้เขารู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของพื้นที่ แล้วชวนให้เขาได้ลุกขึ้นมาออกแบบหรือลุกขึ้นมาจัดการพื้นที่ที่เขารู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันจริงๆในอนาคต
เรายังมองว่าไม่มีอะไรจะมาแทนครูได้ เพราะนั้นถ้าครูสามารถที่จะออกแบบการเรียนรู้หรือเป็นกระบวนกร เป็นผู้ที่ออกแบบกระบวนการได้เองอ่ะ มันจะเจ๋งมาก
ครับบทบาทกับโหนดก่อการครูสัมภูพัฒน์หรือมหาลัยไทยบ้านครับก็เป็นเหมือนผู้ประสานหลักนะในการชวน เพื่อนครูแล้วก็เพื่อนหนุ่มสาวในพื้นที่แล้วก็ชวนชาวบ้าน ได้มาเหมือนกับมารู้จักกันนะครับแล้วก็มาชวนออกแบบ ประสบการณ์การเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับชุมชนเชื่อมโยงกับธรรมชาติแล้วก็เชื่อมโยงกับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมหรือปัญหาในชุมชนครับ แนวคิดในการออกแบบกระบวนการเรียนรู้เราก็เชื่อเรื่องการเรียนรู้แบบองค์รวมครับการเรียนรู้ที่บูรณาการ โดยเชื่อมโยงกับทุก ฐานเนาะทั้งฐานหัวฐานกายแล้วก็ฐานใจ แล้วก็ที่สำคัญก็คือชวนผู้เรียนไป เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง หลังจากนั้นให้เขาได้รู้สึกได้สะท้อนคิดแล้วก็ให้เขาเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปเชื่อมโยงกับบทเรียนหรือเชื่อมโยงกับชีวิตจริง
เหมือนเราไปสำรวจธรรมชาติในชุมชนค่ะ ได้เรียนรู้เพิ่มว่าในชุมชนหรือครู ในหมู่บ้านเราค่ะ มี ภาพเขียนสีที่ไม่เคยรู้มาก่อน
มีพาไปขึ้นภูเขาด้วยค่ะ ก็จะพาไปชมแบบว่าต้นไม้ใบหญ้าที่มันแบบเราไม่เคยรู้อะค่ะ แล้วเราก็ได้ความรู้ใหม่ๆมาค่ะ
สำหรับก่อการครูกาฬสินธุ์ก็พวกเรามองที่เรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับหรือว่าการเรียนรู้ฐานชุมชนเป็นหลักนะครับคือ จริงๆหน้าที่ในในห้องเรียนของเราเราก็มีหน้าที่สอนอยู่แล้วแต่ว่ามันจะท้าทายมากเลยถ้าพวกเราสามารถที่จะขยับการเรียนรู้ ที่มันอยู่ในห้องเรียนแล้วเอามาดีไซน์มาออกแบบการเรียนรู้ผ่านชุมชน มันจะทำให้เด็กๆที่ที่มาเนี่ยมันมันมันได้เชื่อมสิ่งที่เขาเรียนมาในห้องเรียนกับสิ่งที่อยู่นอกห้องเรียน มันจะมีความหมายและคุณค่ามากขึ้น
แตกต่างจากที่เราเรียนในห้องเรียน โดยเฉพาะผมสอนอยู่โรงเรียนในเมืองเนาะ มันจะเป็นห้องเรียนในกรอบสี่เหลี่ยมปกติ แต่ว่าห้องเรียนของโรงเรียนวิทยาของก่อการครูกาฬสินธุ์เนี่ยมันเป็นโลกกว้าง อย่างห้องเรียนในวันนี้ที่เราเจอก็คือบรรยากาศเต็มไปด้วย ไม่ใช่ท้องไร่ท้องนาสิ มีหนองน้ำ มีบัวแดง มีป่า มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ซึ่งแค่พื้นที่ตรงนี้ก็มีศักยภาพมากพอจะสร้างการเรียนรู้ได้เยอะแยะแล้ว
หนูรู้สึกว่าได้รู้ใจตัวเองค่ะ แล้วก็ได้ ฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ฟังใจตัวเองสำรวจสิ่งรอบกายที่บางครั้งเราเองก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสสำรวจไหม หรือว่าเราอาจจะมองแค่ผ่านๆไม่ได้มาสำรวจแบบนี้ค่ะ
หน้างานของเราหรืออาชีพหลักของเราคือการสอน ถ้าเราไปจับที่เด็ก เด็กออกจากเราไปก็จบ แต่ถ้าจับที่ครูต่อให้เด็กออกไป คุณครูก็ยังอยู่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เรามองเราก็เลยมาโฟกัสว่าเราจะ ทำโหนดในการพัฒนาครูเพื่อให้ครูพัฒนาเด็กต่อไป
การที่เราได้วิธีการหรือแนวคิดมาจากโครงการก่อการครูเนี่ย มันเป็นสิ่งเหมือนเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่สามารถ ช่วยเปลี่ยนเด็กได้
อุปกรณ์ที่เราใช้ในการจัดการเรียนการสอน มันมีน้อยสำหรับโรงเรียนเล็ก แต่เราสามารถจัดการเรียนการสอนให้มันสร้างสรรค์และมันหลากหลายมากขึ้นในกลุ่มก้อนของคุณครูด้วยกัน ซึ่งเป็นการถ่ายทอดเปลี่ยนแปลงความรู้กัน
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เปลี่ยนแปลงในระบบความคิดรวมไปถึงกระบวนการจัดการเรียนการสอนค่ะ ให้นักเรียนได้ลงมือทำมากขึ้น จากแต่ก่อนก็คือสอนตามหนังสือ แต่ทุกวันนี้ก็คือเน้นให้นักเรียนได้ลงมือทำ
หยิบใบที่มันเป็นคำภาษาอังกฤษมาแต่ว่าปิดคำอ่ะแล้วต้องให้ทายว่านี่คืออะไรหนูชอบมาก มันต้องทายว่าเฮ้ย เนี่ยอะไร
ทดลองพาทำอะไรต่างๆ ที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ต้องมานั่งจดมานั่งจำอะค่ะ ไม่ใช่ว่าการอ่านหนังสือไม่ดีนะคะ มันก็ดีทั้งสองอย่างเลยค่ะ แต่ว่าเป็นการเรียนที่หนูรู้สึกว่ามัน ผ่อนคลายไปในตัวด้วยค่ะ
มันทำให้ตัวเองอ่ะมีพื้นที่ปลอดภัย มันมีพื้นที่ในการที่จะ พัฒนาตัวเอง
มีเพื่อนเครือข่ายร่วมกันที่สามารถคอยถามได้ว่าเออถ้าฉันเกิดปัญหาเนี้ยฉันควรแก้ยังไง
เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกยังไง สามารถพูดกับนักเรียนได้ว่าเราเหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็เข้าใจนักเรียนมากขึ้นว่าเขาต้องการอะไร
สำหรับผมไม่ใช่แค่เป็นครูเพื่อสอน เราจะเปรียบเสมือนพ่อ เสมือนแม่ เสมือนเพื่อน เสมือนพี่ชาย หรือครอบครัวของเด็ก รวมไปถึงการสนับสนุนเขาส่งเสริมเขาไปในทางที่ถูกต้อง
ห้องเรียนต่างๆเนี่ยมันทำให้เด็กกล้าตัดสินใจ แล้วก็เติบโต แล้วก็รู้ว่าตัวเองกำลังสนใจอะไร รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร มันต้องมีสภาวะที่ต้องมาเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ต้องมาเจอเพื่อนใหม่ การเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ มันจะทำให้เขาเติบโต แล้วก็ก้าวไปสู่จุดหนึ่งที่เป็นจุดการเรียนรู้ที่ดีครับ
เขาเรียกอะไรเห็นศักยภาพของตัวเองเนาะ ว่าเขาเนี่ยมีคุณค่ามากเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อม ทั้งคนที่อยู่รอบเขาแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่อะไรเงี้ย การศึกษาจะดีมากถ้าเกิดมันทำให้เขาได้เห็นตัวเองแล้วก็เขาได้ เห็นตัวเขาด้วยที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนชุมชนหรือขับเคลื่อนสังคมต่อก็อยากชวนให้คุณครูได้มีกำลังใจในการสร้างนิเวศเรียนรู้เล็กๆทั้งในห้องเรียนและในโรงเรียนครับ ส่วนถ้าคุณครูคนไหนอยากจะกระโดดข้ามมาสร้างนิเวศการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงกับชุมชนแล้วก็เชื่อมโยงกับตัวละครอื่นๆที่แวดล้อมผู้เรียนก็ อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งครับที่เราจะสร้างทางเลือกแล้วก็สร้างการเรียนรู้ที่มันมีความหมายมากขึ้นครับผม